read.abookclub พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ read.abookclub Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่าน ห่างหายไปนานนะครับ เราก็ ไม่ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับ หนังสือ ก็หลายวันเลยทีเดียว ใน EP นี้นะครับก็ได้ นำหนังสือดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เล่มนี้เพื่อนๆ อ่านกันหรือยังครับ เล่มที่ใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข ใช่แล้วครับ เล่มนั้นก็คือ หนังสือที่มีชื่อว่า Good Vibe Good Life นะครับ อาจจะออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เป็นหนังสือที่ เราได้ใช้พลังบวกนะครับ เกี่ยวกับ การรักตัวเอง เกี่ยวกับ ความสุข เกี่ยวกับเป้าหมายการดึงดูดนะครับ แรงดึงดูด ถ้าเราเชื่อในแรงดึงดูด และ กฎแห่งการสั่นสะเทือนนะครับ ก็จะใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุขเข้ามาหาตัวเราได้นะครับ ผู้เขียนคือ Vex King นะครับ เป็นโค้ชด้านจิตใจ นักเขียนและนักธุรกิจไลฟ์สไตล์ นะครับ เขาเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีนะครับ มีหัวศิลปะและก็ใจบุญนะครับ เว็กซ์ใช้อิทธิพลในแง่บวกของเขานะครับ ในการเผยแพร่ ความรู้สึกดีนะครับ Good Vibe Only นะครับ เพื่อให้ผู้คนใช้เป็น แนวทางที่จะนำไปสู่ศักยภาพ เต็มที่ของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้นำไป ใช้ในทุกด้านของชีวิต ขอเล่าย่อๆนะครับ เกี่ยวกับ ผู้เขียนนะครับ เว็กซ์คิงนะครับ เขาก็เคยตกระกำลำบากนะครับ มีชีวิตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จนวันหนึ่งเขาก็ได้เปลี่ยน ความคิดนะครับ ได้มารู้จักกับ กฎแรงดึงดูดนะครับ เขาก็ลองใช้กฎแรงดึงดูด ในชีวิตของเขานะครับ ก็พบว่า มันก็ช่วย ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตของเขานะครับ แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างหายไปนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ค้นพบ กฎ แรงสั่นสะเทือนนะครับ ก็คือการสั่นสะเทือนเนี่ย มันจะต้องมีคลื่น ความถี่ที่ตรงกัน มันจะดึงดูดหากันนั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็ ค้นพบขึ้นมานะครับ อย่างเช่น แรงสั่นสะเทือนในด้านบวกนะครับ ถ้าเราใน นอกจาก คิด จากกฎของแรงดึงดูดแล้ว เรา ลงมือทำในด้านบวก ก็จะช่วย ให้ เกิด พลังความสุขนะครับ ใช้คลื่นพลังบวกของเรานะครับ ดึงดูดพลังสุขเข้ามาหาตัวเราได้ครับ การที่เราจะเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นจริงได้นั้นนะครับ เราต้อง อย่างน้อยเราก็ต้องเชื่อมความถี่ในแรงสั่นสะเทือนของสิ่งนั้นนะครับ ยิ่งนึกภาพว่าสิ่งนั้นเป็นจริง หรือเป็นรูปร่างมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเข้าใกล้แรงสั่นสะเทือนของมันนะครับ ก็เกิดจากความเชื่อนะครับ อย่างจริงจัง และทำ เสมือนว่าสิ่งนั้นเป็นจริงอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะ เป็นทำให้เป็นรูปร่าง ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว อะไรที่จะเป็นแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และ ทำให้ เราได้เข้าใกล้สิ่งที่เราคิดไว้ หรือ สิ่งที่เราต้องการนะครับ สิ่งนั้นก็คือความรู้สึกดีนะครับ ความรู้สึกดีคือสถานะของแรงสั่นสะเทือน ที่สูงขึ้น คำว่าดีนะครับ เป็นบวก นะครับ ต่างก็ นำมาใช้สลับไปสลับมาเพื่ออธิบายสิ่งที่เรา ปรารถนานะครับ อย่างเช่นว่า เรา มีเหตุการณ์ในอดีตว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือเป็นบวก เพราะ เรามองว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างที่คาดหวัง นะครับ ที่บอกว่าอารมณ์จะพาเรา ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เรา คิดไว้นะครับ เพราะมันเป็นไปตาม กฎของแรงสั่นสะเทือนนะครับ ถ้าอยากได้ความรู้สึกดี เราก็ต้องสร้าง ความรู้สึกดี เป็นตัวรับ นะครับ และ ตัวส่งความถี่ แรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปก็จะดึงดูด สิ่งนั้นกลับเข้ามานะครับ ดังนั้นถ้าเราส่ง แรงสั่นสะเทือนที่ไม่ดีออกไป มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดี เข้ามาหาตัวเราเช่นกันนะครับ ดังนั้น ถ้า อยากให้มันเกิดความรู้สึกดีๆ แล้วนำไปสู่สิ่งที่เราต้องการเป็นจริงนะครับ ก็ต้องเพิ่มแรงสั่นสะเทือนตรงนี้นะครับ การรักตัวเองและการเพิ่มแรงสั่นสะเทือน ก็จะทำให้ เรารู้สึกดีและ ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาหาตัวเรานะครับ การคิด การพูด การลงมือทำ การ สร้างความรู้สึกนะครับ ถ้าทำใน ด้านดีหรือด้านบวกแล้วก็จะ ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆเข้ามาสู่ตัวเราครับ สำหรับวันนี้ ก็นำเรื่องราวในหนังสือมาฝากกัน นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีห้องอัด ที่มันดีๆนะครับ ก็ใช้พื้นที่ โต๊ะหนังสือของตัวเองนะครับ ใช้เวลายามเช้ามาพูดคุยกัน แล้วก็พยายามจะ มาพูดคุยกันให้ได้ทุกเช้าเลยนะครับ ก็ อยากจะนำสาระดีๆ สิ่งดีๆ หนังสือดีๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ